ครับพบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ เอ่อ เป็นรถไฟชั้นสามนะครับว่า ตู้ขบวนหรือว่าโบกี้นะครับที่ภาษาไทยเราเรียกโบกี้รับรับรับเป็นคำคำอังกฤษแบบอินเดียมานะครับ คำว่าโบกี้นะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปก็ใช้ carriage นะฮะแต่เราเรียกโบกี้ว่าโบกี้ รถไฟนะครับมันมีลักษณะอย่างไรบ้าง อันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำแล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าอยู่นี้แล้วก็เป็น ตัวโถส้วม แล้วตรงนี้จะเป็น รถไฟชั้นสามนะครับนายตรวจเพิ่งเดินไปนะครับเดินไปนู่นนะครับ อันนี้เป็นตู้ไม้คลาสสิกนะคลาสสิกจริงๆของ ขบวนรถไฟนะฮะตรงนี้เป็นช่องต่อระหว่าง ตู้นะฮะสองตู้หรือระหว่างโบกี้นะจะโยกเยกนิดหน่อยตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้เป็นประตูเปิดทั้งสองข้างนะครับรถไฟไทยเราจะเปิดโล่งนะครับ ถ้าไปประเทศอื่นรถไฟเวียดนามบางทีเขาล็อกไว้นะฮะของเราชั้นสามนี่จะเปิดโล่ง รับลมเต็มที่นะครับแล้วก็เพื่อให้บางทีมีคนนั่งด้วยแต่ว่าแนะนำว่าถ้า ไม่เชี่ยวชาญเรื่องรถไฟจริงๆก็อย่ามานั่งแถวนี้นะครับ นี่ครับเป็นตู้เป็นตู้ด้านนู้นนะครับ สีตู้นี้สวยเลยครับสีครีมทำสีไม้ครีมคลาสสิกตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า ครับ แล้วก็เป็นมันจะเป็นห้องน้ำด้วยครับเดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำชัดๆนะครับนี่บรรยากาศ นี่ครับห้องน้ำนะฮะให้ดูห้องน้ำตรงนี้เป็นโถนะครับ ตอนชั้นสามก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็มีที่กดน้ำนะฮะน้ำก็จะมาจากตรงข้างบนชำระ สิ่ง สิ่งที่เราขับถ่ายออกไปลงไปนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่หยุดรถฉุกเฉินนะครับ เป็นดึงแล้วก็เป็นสัญญาณไปบอก คนขับนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มีเหตุอันควรเนี่ยจะถูกปรับนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวสัญญาณยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็คงใช้ได้นะครับแต่นั้นแนะนำใครที่ไม่คุ้นกับรถไฟเนี่ยอย่าไปดึงในสายนี้เล่นนะครับอันนี้เป็น เอาไว้เวลาหยุดเวลาฉุกเฉินจริงๆครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกัน